เมื่อกรดไหลย้อนกำเริบเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับ คุณควรจะต้องเคี้ยวข้าวเนี่ยให้ละเอียดมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าเป็นการช่วยลดภาระของกระเพาะนะครับ ให้กระเพาะเนี่ยไม่ทำงานหนักมาก นะต่อไปครับการรับประทานอาหารคุณควรจะเลือกรับประทานอาหารประเภทที่ย่อยง่ายๆนะครับ อาหารที่มีไขมันสูง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็พวกน้ำอัดลมเนี่ยพวกนี้ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณควบคุมพวกนี้ได้นะครับ การที่จะเป็นกรดไหลย้อนกำเริบเนี่ยมันก็จะมี อัตราที่ว่าลดลง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องความเครียดนะครับ อารมณ์ความเครียดเนี่ยจะมีผลต่อกระเพาะนะครับ เพราะว่าสมองกับกระเพาะเนี่ยเชื่อมโยงกัน เมื่อไหร่ที่คุณเครียดนะครับกรดไหลย้อนเนี่ยจะสามารถกำเริบได้มากขึ้นเลยนะครับ และสิ่งสำคัญสุดท้ายครับ ก่อนที่คุณจะนอนนะครับ อาหารเย็นเนี่ยคุณควรจะเผื่อเวลาให้กระเพาะมันย่อยเนี่ยอย่างน้อย สาม ชั่วโมงก่อนที่จะนอนด้วยนะครับ